คุณหญิง
ในทิว
มาหาฉันทำไม
ก็ ฉันกำลังจะกลับ
แล้วไง
ฉันมาบอกลา
อืม
นายมีอะไรจะบอกฉันไหม
มี
บอกมาสิ ฉันรอฟังอยู่
ฉันมีของมาฝาก จะเอาไปใส่ดอกไม้ หรือว่าไปทำอะไรก็ได้
ฉันไม่รับ
รับไปเถอะ
ฉันไม่รับ
รับไปเถอะนะ
บอกแล้วไงว่าฉันไม่รับ
ก็บอกให้รับไปเถอะ
ไม่รับ
เธอทำด้วยกันฉันแตก รู้ไหมว่าฉันตั้งใจทำขนาดไหน
แล้วทำไมนายถึงตั้งใจทำให้ฉันล่ะ
เพื่อเป็นที่ระลึก
แค่นี้เหรอ
จะแค่ไหนล่ะจะยังไงล่ะก็มันแตกหมดแล้ว
นายเป็นคนทำมันแตกเป็นชิ้นๆเอง ฉันขอกลับ โดยที่ฉันไม่รับของอะไรจากนายเลย
ทิวนะทิว คำง่ายๆแค่นี้ทำไมพูดไม่ได้วะ
นายครับ
ไอ้เข้ม ฉันไปที่วังกิตยามา แต่ไม่ทัน คุณหญิงไปแล้ว
แล้วนายรู้ไหมครับ ว่าคุณหญิงอยู่ที่ไหน
ไม่มีใครยอมบอก
เข้มเสียใจด้วยนะครับนาย
เมื่อไหร่ฉันจะเลิกนิสัยปากกับใจไม่ตรงกันสักที มันทำให้ฉันต้องสูญเสียคนรักไป ทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้บอกรักเขาด้วยซ้ำไอ้เข้ม ฉันรักคุณหญิง ฉันรักเขา
อะไรนะ ไหนลองพูดให้ฉันฟังอีกทีได้ไหม
ฉันบอกว่าฉันรักคุณหญิง แกได้ยินไหม ว่าฉันรักเขามาก คุณหญิง
เมื่อกี้นี้นายพูดว่าอะไรนะ ฉันขอได้ยินแบบ น่าฟังแล้วก็นุ่มนวลกว่าเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
ไม่
นิสัยเสียไม่เลิกนะ ฉันควรกลับไปจริงๆแล้ว
ผมรักคุณ ผมรักคุณมาก คุณได้ยินไหม
แล้วไม่ถามฉันหน่อยเหรอ เพราะฉันรู้สึกยังไงกับนาย
ไม่ต้องหรอก ถ้าคุณไม่รักผม คุณคงไม่กลับมาหาผมหรอก
อย่ามาทำเป็นรู้ดี
ผมรู้ ผมไม่ได้โง่
ปากดี
ใช่ ผมปากดี แต่ไม่ได้ดีแค่พูดนะ
นี่ทิวนี่เมื่อไหร่จะเลิกแกล้งฉันสักที
ยังไม่เลิก มีอะไรไหม
ชิว
ผมขอโทษ ผมสัญญา ว่าต่อไปผมจะรัก และทนุถนอมคุณมากกว่าดวงใจของผม ผมจะไม่ยอมให้คุณเจ็บปวดแม้แต่ปลายเล็บ ผมจะไม่ยอมให้คุณหนีไปไหน หรือว่าอยู่ห่างไกลผมเกิน1 ฟุต
แหม บทจะพูดนี่ก็พูดไม่หยุดเลยนะ
ก็มันเก็บกดนี่
ฉันเองก็รักนายเหมือนกัน
ผมก็รักคุณ
อะไรนะ ไหนพูดให้แม่ฟังหน่อยสิแม่ยังไม่ได้ยินเลย
ครับ
นายทิว นี่นายกล้าปล่อยลูกสาวฉันอยู่ห่างตัวเธอเหรอ
ขอโทษครับ
หัวใจจะสัมผัสถึงความรักได้ถ้าเราเปิดใจให้กันนะนายทิว ฉันดีใจ ที่ลูกสาวฉันรักคนดีๆอย่างเธอ เธอเป็นคนมีจิตใจสูงส่ง
ขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติผม
เกียรติไม่ได้อยู่ที่สีของเลือด แต่เกียรติอยู่ที่การกระทำ ใครก็สามารถเป็นหงส์ที่สูงศักดิ์ได้ เพียงขอให้เขาคนนั้นมีหัวใจที่สูงส่ง ฉันฝากลูกสาวด้วยนะนายทิว
ผมสัญญาครับ ว่าผมจะดูแลคุณหญิงด้วยชีวิตของผมเอง
ทุกทุกครั้งที่เจอ ทุกทุกครั้งที่ได้พบกัน อยากจะรู้อยากจะถามว่าเธอนั้นมองเห็นใคร เห็นผู้ร้ายคนหนึ่ง ทั้งใจร้ายและเจ้าอารมณ์ ถูกใช่ไหมจริงใช่ไหมทำไมเคยมองแง่ดี เธอเกิดเป็นหงส์ เขาคงไม่มองมาที่เรา เพียงคนเลื่อนลอยและต้อยต่ำ